เพลงนี้ เป็นที่หนึ่งมาแรงกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
ขอฝากไว้น้ำในเด้อซื้อเพลงอย่างลูกละ
สร้างบ่สมน้อง
สร้างผสมน้องฮักค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Jintara Poonlarp วอล์คครับเต๋าบ้านนารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นครับต้องขออนุญาตไปทางสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับขออนุญาตไปทางบอสโจกะแล้วกันนะครับขออนุญาตโปรโมทกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับสำหรับซิงเกิลใหม่ครับพี่น้องครับของบอสโจนั่นก็คือฮักน้องได้สองเมานะครับจะปล่อย MV วันที่2มีนาคมนะครับพี่น้องครับ2มีนานี่เด้อครับผมใกล้แล้วครับพี่น้องครับเหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้นนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับอย่าลืมถล่มไลค์ถล่มแชร์นะครับในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยครับ ย้ำกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ MV จะปล่อยนะครับวันที่2มีนาคมผ่านทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเมื่อนี้เต๋าบ้านนานะครับออกมาย้ำให้กับพี่กับน้องนะครับได้รับทราบโดยทั่วกันพี่น้องสามารถติดตามผ่านทางช่องทางนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับซอยดันนะครับนั่นก็คือช่อง YouTube Jintara Poonlarp วอล์กนะครับพี่น้องครับหรือว่าจะเป็น Jintara ผ้ามวนนะครับทางเพจนะครับผมทางเพจ Facebook นะพี่น้องเด้อ Jintara ผ้ามวนและก็ผ่านทาง เพจ Jintara Poonlarp นะครับเพราะว่านะครับทีมงานของพี่จินนะครับทีมงานของ Jintara Poonlarp นะครับซอยพักดันเต็มที่ครับผมฝากไปถึง FC ถูกฝ่ายเลยก็แล้วกันนะครับ FC ครับ FC ของพี่ Jintara Poonlarp ทุกท่านนะครับเตรียมตัวนะครับวันที่2มีนาคมนี้นะครับเข้าไปช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผมอย่าลืมนะครับ2มีนาคมเด้อฝากไปถึง FC นะครับบ่ว่าที่เป็น FC ของพี่จิน FC ของน้องอุ๋งอิง FC ของบอสนะครับกลุ่ม FC พลังเงียบนะครับเลิกและกระขาดว่าได้ครับ FC ทั่วโลกครับ FC สาวน้อยเพชรบันแพงทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เต๋านะครับมาแจ้งกับพี่กับน้องนะครับว่าวันที่2นะครับเขามีนัดกันด้วยพี่น้อง9นาฬิกานะครับ9นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับปล่อย MV ครับรับชมซิงเกิลเต็มเพลงเต็มพี่น้องครับ MV เต็มนะครับฮักน้องได้2เมาของบอสโจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องครับเฮาเข้าไปซอยกันพักดันนะครับให้เพลงติดอันดับหนึ่งคือกันกับของอีหลาอุงอิงที่ผ่านมานะครับ <laughs> อย่าให้น้อยหนาครับพี่น้องครับเฮาเข้าไปถล่มไลค์ถล่มแชร์ผ่านทางช่องทางสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกันแล้วกันครับมื้อนี้ครับเต๋าบ้านนานะครับมาบอกช่องทางติดตามนะครับเดี๋ยวเต๋าบ้านนานะครับจะนำเรียนนำแจ้งข่าวให้กับพี่กับน้องแบบนี้เป็นระยะระยะนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันใกล้มือแล้วนะครับพี่น้องเขาต้องซอยกันคนละไม้ละมือครับพี่น้องครับเพลงสีมวนสียังนะครับเพลงสีดังบ่ดังนะครับกะขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเด้อฝากไว้น้ำกันแล้วกัน FC ทุกๆคนทุกๆท่าน FC ทั่วโลกก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเต๋าบ้านนาจะมานำเรียนนำแจ้งกับพี่น้องเป็นระยะกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
หลายให้บนหัวใจสาวนาคน อายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนับบนหินเหมือนเตือ
ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ อื่นมือน้องคงลืมได้ลง